อันนี้จริงๆ
อ่า
ผมลองกินดูแล้วแต่ว่าในหน้ากล้องมันก็ต้องอื้อหือกรอบกรอบทุกคนนะในคลิปมามันก็ต้องกินมันเหมือนกรอบแต่ที่จริงอ่ะโอ้โห
เออ เออ
ฟันแทบพังอ่ะ <laughs> ที่เคี่ยวที่เคี่ยวอยู่ไม่ใช่หมูกรอบนึกว่าแต่ฟันตัวเองนะ <laughs> เคี่ยวฟันตัวเองอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย
แล้วที่แบบ น้ำก๋วยเตี๋ยวหยดใส่เข้าตาเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมันกระเด็นเข้าตามันแสบตา ก็ต้องกินข้าวให้เรียบร้อยพอดีว่าแบบตามจริงอ่ะวันไหนนะผมตื่นสายบางทีผมก็แบบอาบน้ำอย่างเดียวนะพี่ล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็มา
เออเออ
stream เลย
ไม่อาบน้ำก็มีเหรอ
ไม่มี
เออ
ก็มีบ้างแต่ว่าจะไม่เปิดกล้องเพราะว่าเดี๋ยวคนดูเห็นความอัปยศของผม
อืม อืมคือใส่อันนี้อันนี้ใส่เงี้ยเหรอใส่ผ้าผ้าขนหนูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ผมก็ต้องแบบอาบ
แล้วแปรงฟันทุกวันไหมแปรงฟันทุกทุกครั้งไหมอ่าแปรงอืม
แปรงครับแปรงทุกวันแต่ไม่รู้เป็นเหลืองได้ยังไงวะกินไข่บ่อยหรือเปล่า ขนาดข้างล่างของเราแม่งหยุดแต่ในร่มยังดำเลย เอาครับ โอเคแล้วกันขอโทษนะ
เราเราเราชอบตดนี่เรื่องจริงกันตดอัดไปใส่คนดูเนี่ยครับ
ขออะไรงั้น
ใช่ฮะ
จริงครับ
อืมแล้วหมูกรอบเป็นยังไงฮะไอ้เล่าหมูกรอบให้ฟังได้ไหมจริงๆแล้วมันเขาสงสัยคือเพราะเพราะว่าเอาจริงแล้วเพราะไม่มีมีมึงคนเดียวที่รู้นะว่าหมูกรอบเนี่ยมันแข็งหรือไม่แข็งประเด็นเนี่ยอ่ะเอาตอบตามจริงเลยจากใจเลยอ่ะ
หมูกรอบถามว่ามันแข็งไหมมันก็
อืม
ผมก็งงอะไอ้บูเราก็ทำตามสูตรเนาะแต่มันออกมาเป็นอย่างนั้นได้ยังไงไม่รู้
อืม อืม
นึกว่าแต่หินอันนี้จริงๆ
อ่า
ผมลองกินดูแล้วแต่ว่าในหน้ากล้องมันก็ต้องอื้อหือกรอบกรอบทุกคนนะในคลิปมามันก็ต้องกินมันเหมือนกรอบแต่ที่จริงอะโอ้โห
เออ เออ
ฟันแทบพังอะ <laughs> ที่เคี่ยวที่เคี่ยวอยู่ไม่ใช่หมูกรอบนึกว่าแต่ฟันตัวเองนะ <laughs> เคี่ยวฟันตัวเองอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย
แล้วที่แบบ ได้กูทีเดียวได้กูซับเนี่ยได้กูซับทีเดียว
มันซับไม่เข้าไงมันแข็งครับ
อ่าแข็งกินไม่ได้ไอ้หลุยไอ้หลุยไม่มาไอ้หลุยอ่ะ
ใช่ครับ โอ้หลุยดูบ้านเล่นเกมครับ
อืม
กับน้อง
ปู่ตอนได้หลานแล้วฮะ โอ้ยนี่กูเหนื่อยว่ะ ไอ้สวยไอ้สวยที่ซื้อมา
ใช่ครับ
เลี้ยงมานานแล้วไอ้สวยเนี่ยอืม
ใช่ครับ
วันนี้มาตัดผมใหม่ด้วยนี่หว่าวันนี้ใช่ไหม undercut นะวันนี้
โอ้เปิดข้างกันเอ๊ะ
อ่ะ
เปิดข้างกันจร
ครับผม
วีขากันจรแหลม
นี่
ล่างใส่ด้วย
ลากใส่ด้วยพร้อม
ใช่ครับ แล้วก็บาดผิวด้วยครับ
แล้วคนตัดผมมันไม่เปิดหน้ามึง
มันเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์เพราะว่าไม่ยอมตัดขนจมูกลืม แม่งปล่อยให้ออกมาลาดตระเวนด้วย ต้องเก็บแป๊บนึงครับ มันเอาไว้ทำความสะอาด
อ่า
งานขาว
งานขาว <laughs> เอาไว้กรอง
ด้วยครับ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้ยิ่งลงทุนตัดผมใหม่มาเลยนะครับเนี่ยเอาแล้วสาขาโคราชว่าไงคุณต๊อดอันนี้เราต้องจริงจังกันหน่อยนะอันนี้
เวลาจะออกจากบ้านเราต้องตัดผมให้เรียบร้อยแม่เคยสอน
อืมเขาบอกซดน้ำซดน้ำซุปยังไงแบบคนจีนมีมีด้วยเหรอซดน้ำซุปคนไงซดน้ำซุปยังไงแบบคนจีนซดยังไง
อ๋อนี่ครับโอ้มันต้องอ๋อนานแล้วซดน้ำซุปแบบคนจีน
อ่าแล้วก็กินนมดัชมิลด้วยที่ทำอ่ะทำยังไงนะ
อันนั้นผมไม่รู้ผมไปทำแล้วทีนี้มันมันจะสำลัก
อืม
ผมไม่รู้ครับอันนั้นมันเป็นเอง
อ่าเป็นเอง เออแล้วที่โคราชยังไงสรุปแล้วคิดยังไงกับสาขาโคราชถ้าพี่ปอจะเปิด ไอ เอฟ ซี ยู สาขาโคราชเนี่ย
ก็ดีครับ
อ่ะจริงจังนะอันนี้ไร้สาระเอาอย่าไร้สาระนะอันนี้
อันนี้ก็จริงจังครับก็อยากให้เด็กๆน้องๆหนูๆก็ มาอุดหนุนพี่ด้วยนะกัน
อยากกูยังไม่เปิด
อ้าวเหรอ
เออเปิดเปิดภายในปีนี้
ของผม สรุปของผมเนี่ย
ของกู
เอาเอาเอา
เอ้าก็มึงก็เป็นมึงก็เป็นมึงก็เป็นนี่ไงหุ้นส่วนไงเออ
เอาเอาโอเค โอเคครับ ก็
ทำฟรีว่ะ
อ่า
เลี้ยงข้าวเลี้ยงเตี๋ยวชาม
โอเคได้
อ่าข้าวไก่ข้าวมันไก่ชามหนึ่งอืม
โอเคครับงั้นก็อย่าลืมมากันด้วยนะ ใครอยากให้ติดต่อสปอนเซอร์อะไรไม่ใช่เดินดุ่มๆมาแบบคอมฟรีไอ้ข้าวสารแรงนี่กูเคกเลยนะกูไล่ออกร้านเลยนะ คอมฟรีข้าวสารแรงอะไรเนี่ยเดินมาท่องจำใส่ผมเนี่ยผมเคลียร์เลยนะ เคลียร์หน้าร้านเลยแหละ
มึงจะเคกมึงเคกลูกค้ามึงเลยเหรอ
ใช่เดินมาอยู่ดีดุ่มๆคอมฟรีข้าวสารแรงหน่อยครับพี่โอ้โห
เออ เออ
ผมเคลียร์เลยแหละ
เคลียร์หลังงานเคลียร์หน้างานเหรอ
เคลียร์หน้าเคลียร์หน้าร้านเลยครับเชือดไก่ให้ลิงดู
เออ เออทำอย่างนั้นเลยนะอืม
มันมันมันไม่มีหรอกครับ ของฟรีอ่ะ
เออ
มันต้องทำงานก่อนแล้วค่อยเอา
อ่า
ไม่งั้นคงจะไปขอพ่อขอแม่แล้วก็เก็บเงินดีครับ
อ่าไม่มีหรอกเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ของฟงของฟรีอ่ะ
อ่ะสรุปนี่ฟรีไหมนี่
ไม่ฟรี
โอเคครับพี่
โอเคจ่ายไปกาชาก็ไม่ได้นะ
เห็นไหมล่ะ โอเคครับ
เออ จ่ายได้ไหม
ได้
โอเค ไม่มีตังค์หรือเปล่านะมีตังค์เท่าไหร่นะโอ้จะมาจ่ายแสนหกแสนเจ็ดนี่ เออสุดท้ายเนี่ยอะ ซึ้งๆกันหน่อยเพราะว่าฮาปัญญาอ่อนไปเยอะละมีอะไร ฝากถึงคนทุกวันนี้ชีวิตเนี่ยอะเดี๋ยวพี่จะเริ่มเข้าโหมดจริงจังแล้วนะอันนี้ขออนุญาตอันนี้ขออนุญาตนะ
อ่าครับผม
ขออนุญาตไม่ฮานะใครฮาใครฮาตีปากหนึ่งทีนะอันนี้
ครับ
โอเคไหมครับถ้าฮาปุ๊บตีปากนะครับ
โอเค
ครับผม
เอา เอาพี่เอาพี่ถามมาเลย
อ้าวแล้วสุดท้ายมีอะไรที่จะแบบคือเราเราเจออุปสรรคเจออะไรมาเยอะแล้วเนี่ย แล้วเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆไหม
โอ้ผมเคยอยากจะเปิดครับแต่
ใช่
แต่แบบ
ที่เขาบอกว่า
อะอันนี้ไม่อันนี้แบบสาระนะผมก็อยากจะเปิดแต่ว่า
อ่า อืม
เห็นเด็กคอมเมนต์ทั้งโดเนทแบบจะมากระทืบร้านบ้างผมในร้านบ้างไหนจะแบบ กินเสร็จแล้วกูวิ่งหนีอะไรเงี้ยไม่จ่ายอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรไหมแบบ มึงไปเอาเนื้อหมามาขายเหรออะไรเงี้ยอู้แบบสารพัดผมก็เลยโอ้ใจมันปั่นทอนนะครับ หยุดไว้ดีกว่า
ใช่ก็เลยต้องไปบวชวันเดียวป่ะครับ
มันบอกว่ากูจะกินให้ร้านเจ๊งอย่างเงี้ยกินแล้วแบบแช่นั่งแช่ไม่ให้คนอื่นแบบ มันจะพาเพื่อนแบบมันก็มีนะพี่แบบบอกมันพิมพ์ว่ามันจะพาเพื่อนไปห้าหกคนนั่งโต๊ะละคนโต๊ะละคนอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
นั่งแช่อยู่อย่างนั้นแหละผมจะได้เงินแค่ไม่กี่บาทนะ <laughs> เพราะมันจะนั่งกินแช่ไง
แล้วกุมารอ้วนนี่ฉายาได้มาไงฉายากุมารอ้วนไม่ควรทำ
มันมีคน donate มาเหมือนกันครับมันไม่รู้มันคิดหามาได้ยังไงคำ donate
<laughs> แต่มึงเปิดชื่อร้านชื่ออะไรนะเปิดให้พวกสุดตีนเลยนะ
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วครับยังไม่ได้คิด เป็นให้พวกส้นตีนเป็นแดด
โอ้ยยังมีแต่เรื่องมีแต่ราวเนาะมึงดีเนาะ
ผมบอกแล้วสารพัดเรื่องอ่ะผมโดนอ่ะ
เออ สนุกว่ะเหนื่อยเหนื่อยมากวันนี้เปล่าดีนะเราเราไลฟ์ TikTok ไปเยอะเราแบบไม่ค่อยมีพลังละอืมต้องทำไงกินพลังต้องกินหอยสูดเข้าไปแล้วอึกงี้ป่ะหรือไง
ต้องกินหอยเด็ก เจเจลูกตัวแข็งไหมเนี่ย เจอหอยลูกแล้วตัวแข็งเนี่ย อันนี้ยังไม่เจอตัวหอยแม่นะถ้าเจออันนี้เจอแค่หอยลูกนะ
ไอ้ต๊อดไม่เล่นไอ้ต๊อด
เจอหอยลูกข้างๆตัวแข็งทื่อใช่ไหม
ดีแล้วกล้องไม่จับไอ้สัตว์ โอ้ยเยี่ยน้ำเลอะหมดเลยอืม
เฮ้ยพี่
อุ้ย
พี่อ้วกใส่คอมผมอ่ะเฮ้ย
เออตัวไอ้
อ่าไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอ้ยมันโรยไม่
มันเขาเรียกว่าเจิมเขาเรียกว่าเจิมมั้งอ่ะ
น้ำมนต์
อืมโอเค
โรยไม่เยอะเอ้ยเสือเสือเสือฝากเช็คคอมหน่อยดิพี่พ่นน้ำใส่
โอ้โห
<laughs> เต็มกราฟเลยเมื่อกี้ ไม่เลอะหรอก เอ้ย
ไม่ชอบน้องน้องเปิดดูดิ
เอ้ยไปดูเอ้ยมันไม่เลอะหรอกมั้งไม่เป็นไรหรอก เจิมไงน้ำมนต์ไม่ตั้งใจก็มึงพูดอะไรก็ไม่รู้อะ
กับพี่เคยบอกเนาะเจอลูกก็ตัวแข็งบอกก็เป็น
ไม่มี
เหมือนกระเทียบเป็นหอยไงหอยลูกหอย
ไม่มี ไอเช็คเช็คคอมนี่เดี๋ยวไม่น่าไม่เป็นไรหรอกพี่พูดไปแล้วแหละมันไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับ
มันกันน้ำเออมันกันน้ำ
อืม
ไอ พี เอ็กซ์ หกแปดอืมมีอาการนะคอมมีอาการแล้วตอนนี้นะฮะ
อาการคอมมันไม่ค่อยดีแล้วมั้งโดนน้ำ ไปเช็คด้วยนะน้องเด้อ
ไม่น่าจะมีหรอกนะเสือเนาะ เออไม่เป็นไรเรื่องเล็กโดนนิดเดียวพี่
กลับบ้านไปเปิดไม่ติดต้องมาใหม่อีก
พี่พ่นนิดเดียวเองเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทำคอมให้ตอนนี้เดี๋ยวเปิดตอนนี้เลยแล้วจะได้เซ็ตกล้องเซ็ตกล้องเพราะว่าเออวันที่แปดตกลงว่างเหรอพี่จะได้ไปพี่จะได้ไปโคราช
ว่าง ว่างครับว่าง
เออ จีบพนักงาน สาม พี บี ก็มีเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับ ไหนไปเรื่อย
เหรอ
ผมไม่เคยจีบ
อ่าเป็นน้ำมนต์แล้วกันพี่เปาก็อันไม่อยู่จริงจังหวะนั้นอืม
ไม่เป็นไรครับพี่
ใช่ฮะ มีลายเดินที่หลังด้วยเหรอ
แล้วมันมีเคสปิดไหมเนี่ย
มีมีเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันน้ำมันไหลแต่ที่จริงแล้วไม่น่าจะมีอะไรหรอกดูแล้ว
โอเคครับพี่
ไหวแหละไม่คิดว่าไม่ไม่พังหรอกมั้งแต่ถ้าพังก็เออก็ ขอโทษด้วยเด้อขอโทษแล้วกันเออขอโทษแล้วกันเออเออถ้าพังก็
ครับครับไม่เป็นไรครับพี่ครับครับพี่ ขอมันได้มาฟรีเนาะพังก็ไม่แปลกหรอกเดี๋ยวมามาใหม่
เออขอโทษก็พังแล้วกันอืม เคมเคมได้ไม่เป็นไรพี่เคมเองอืมศูนย์คอเลสเตอรอลเหรอ
โอเคครับพี่ ศูนย์ไอแฮปเคเลตตอรี่ดีกว่า
เออเข้ากรุงเทพปะเนี่ยเอ้ยสองทุ่มครึ่งแล้วนี่เร็วว่ะหุยไม่เข้าไม่ทันแล้วมั้ง
เฮ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเพื่อนผม
เออ
โทรก่อนถ้ามันบอกว่า
กินข้าวกินข้าวที่นี่ดีกว่าพี่พาไปกินข้าว
ครับ
ร้านแตกอ่ะไปกินข้าวดีกว่าพาพาตอนไปกินข้าวเนาะพวกเราก็ไปกินข้าวด้วยไปกินข้าวกับพี่ด้วย โอ้เหนื่อยวันนี้ความสุขนะครับมีอะไรจะฝากจะบอกถึง
ใช่ครับ
คนดูไหมฮะตอตอติอืม
ก็ รักทุกๆคนนะครับ สองวันนี้สามวันนี้อ่ะพี่ไม่ได้ stream เพราะว่าเดินทางไกลต้องกลับบ้านไปนอนอาจจะแบบมีปัญหาแบบปวดหัวตัวร้อนแต่ก็รักทุกคนอยากกลับมา
อ้าง
stream
อ้างหรือเปล่าอันนี้กล้องนี้กล้องนี้อ้างกล้องกล้องไหนวะกล้องนี้กล้องไหนวะ
อ๋อ
อ้างอ้างหรือเปล่าอันนี้กล้องนี้กล้องนี้
ไม่ไม่ครับก็จะเตรียมแบบเอากล้องสวยๆแล้วแบบชัดคมๆให้เด็กๆเห็น
นี่กล้องอย่างนี้หล่อจัดเลยนะไอ้ตอสมึงดูดิอามึงดูอามึงดูอ่ะ
ไอ้เท่าไหร่เนี่ยพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สองแสน
ไอ้สองแสนแล้วมันมันมันชัดแล้วแบบติดกับคอม
ก็ดูกล้องอย่างเงี้ยกล้องอย่างเงี้ยกล้องอย่างเงี้ย
มันติดคอมได้ไหม
ก็อย่างเงี้ยติดคอมได้อ่ะลองซูมเข้าไปดิเนี่ยเอาเรามึง stream อ่ะลอง
เอ๊ะ
stream มาลอง stream ลอง test stream ดูดิอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อันไหนไปก็กัน
ลองน้ำยาล้างจานล้างหม้อได้ไหม
ไม่ได้เอาได้ได้ทำได้
เนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยมึงอย่างนี้เลยอ่ะมึงอย่างนี้เลยเนี่ยมึงอย่างนี้เลยมึงพูดอย่างนี้เลยลองทักทายคนดูดิกล้องเนี้ย
ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยชัดนะเนี่ย
ชัดดิมองกล้องอย่างเงี้ยชัดเลย เออชัดชัดเลยอืม
โอเค
ใช้ได้ก็เดี๋ยวลองดู
ได้ครับพี่
เหนื่อยเดี๋ยวพาต๊อไปกินข้าวก่อน นะครับวันนี้มันมากสนุกมากไม่ได้เจอกันนาน